การนำเสนอผลงานนวัตกรรม รูปแบบวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาทักษะทางสมอง EF สำหรับครูผู้สอน เรื่อง การพัฒนาทักษะทางสมองของเด็กปฐมวัย โดยใช้ชุดกิจกรรม Color Book ความเป็นมาและสภาพปัญหา จากการจัดประสบการณ์การเรียนรู้พบว่า พัฒนาการด้านทักษะ EF และกล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กปฐมวัยชั้นอนุบาลสองบางคน ยังไม่พร้อมเท่าที่ควร จากการสังเกตการส่งงาน เช่น แบบฝึกหัด ใบงาน กิจกรรมต่างๆ พบว่า เด็กยังจับดินสอจับสีไม่ถูกวิธี และในขณะที่เด็กทำกิจกรรมศิลปะ เด็กระบายสีออกนอกเส้น ไม่มีสมาธิจดจ่อ ซึ่งสาเหตุมาจากการที่เด็กใช้เทคโนโลยีมากเกินไป อย่างเช่น ไอแพด โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต ทำให้เด็กไม่ได้รับการฝึกฝนหรือส่งเสริม EF และกล้ามเนื้อมัดเล็กเท่าที่ควร จึงทำให้ขาดทักษะ ทำให้ความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก และทักษะทางสมอง EF ลดถอยลงไป มีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวัน และการเรียนรู้ของเด็ก ดังนั้น ครูผู้สอนจึงต้องพัฒนาทักษะทางด้าน EF และส่งเสริมทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็กโดยใช้กิจกรรม Color Book จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อส่งเสริมพัฒนาทางด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กที่เกี่ยวกับความสามารถในการใช้กล้ามเนื้อมือและนิ้วมือ และการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา สอง เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะทางสมอง EF ของเด็กปฐมวัย สาม เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของเด็กปฐมวัย หลังการจัดประสบการณ์กิจกรรมเกมการศึกษา ชุดกิจกรรม Color Book นักเรียนระดับชั้นปีที่ สอง โรงเรียนอนุบาลบ้านท่าปุย สามารถพัฒนาทักษะทางสมอง EF พัฒนากระบวนการทางด้านความคิด ความรู้สึก และการกระทำ ส่งเสริมให้เด็กมีทักษะทางสมองที่ดี และสามารถพัฒนาพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน เพราะการพัฒนาทักษะทางสมอง EF เป็นพื้นฐานของการฝึกให้เด็กคิดเป็น ทำเป็น เรียนรู้เป็น แก้ปัญหาเป็น และปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เมื่อเด็กมีทักษะทางสมอง EF จะส่งผลที่ดีต่อการใช้ชีวิตประจำวัน รวมไปถึงการพัฒนาและเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตได้อีกด้วย จึงกล่าวได้ว่า พัฒนาทักษะทางสมอง EF ของเด็กปฐมวัยโดยใช้ชุดกิจกรรม Color Book สามารถพัฒนาความคิด การแก้ปัญหา และส่งเสริมการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก เพิ่มพูนความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษ และส่งเสริมพัฒนาการทั้ง สี่ ด้าน ได้อย่างเต็มศักยภาพและมีประสิทธิผลที่สูงขึ้น ปัจจัยความสำเร็จ ได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากผู้บริหารโรงเรียน คณะครู และผู้ปกครอง นักเรียนระดับปฐมวัยเป็นอย่างดี การเผยแพร่ผลงาน ได้นำชุดกิจกรรมเกมการศึกษาชุด Color Book เพื่อพัฒนาทักษะทางสมอง EF นำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และได้เผยแพร่ลงช่องทางเพจ เฟซบุ๊ก ช่องทาง YouTube ชื่อช่องครูมะมุก เผยแพร่ทางกลุ่มไลน์ห้องเรียนผู้ปกครองอนุบาลสอง และเผยแพร่สู่เพื่อนครูปฐมวัยโรงเรียนอนุบาลบ้านท่าปุย
โอ้โหหนังสือเล่มใหญ่เหรอคะ เด็กๆรู้หรือเปล่าว่าจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับอะไร สัตว์เหรอคะคุณแม่บอกว่าเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ จะใช่หรือเปล่า เด็กๆอยากรู้หรือเปล่าใครอยากรู้ว่าเป็นเรื่องอะไรยกมือขึ้น โอ้โห โอเคเอามือลงได้ ถ้าอยากรู้แล้วต้องกอดอกชึบตั้งใจฟังคุณครูนะคะ อ้าว ทำไมกันนะคุณสองสามจะโผล่ออกมาเลย สองสามปิ๊ง อ่า เป็นหนังสือเกี่ยวกับ สีอ่ะหนังสือเล่มนี้จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับสีชื่อ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Color Book พูดตามคุณครูค่ะ Color Book อ่า Color Book จะเป็นหนังสือที่สอนเด็กๆเกี่ยวกับสี มีสีสันมากมาย Color Color แปลว่าอะไร เก่งมาก Color แปลว่าสี Book แปลว่า หนังสือ อ่า Color Book สื่อเล่มนี้ชื่อว่า Color Book เปิดออกมาได้ สามารถเปิดจาก ข้างหน้าเป็นกระดุมตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวครูมุกจะสอนวิธีใช้อ่าเปิดหนังสือออกมาแกะกระดุมอันนี้ออก และก็เปิดไปหน้า อ่า มีอะไรบ้าง มีรูปร่างรูปทรง มีสีเยอะแยะเลย อ๋อ มา ดูสิเป็นรูปทรงอะไรด้วย อ๋อเป็นรูปทรงวงกลม เป็นสีอะไรเอ่ย สีส้มภาษาอังกฤษว่า orange เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องดูสังเกตเด็กๆคะอันไหนเป็นรูปทรงกลมเด็กๆก็ต้องใช้รูปทรงที่เหมือนกันและสีที่เหมือนกัน มา แปะข้างในอ่าส่วน หน้าถัดไป